ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังลงตรวจเยี่ยมแปลงเกษตรกรกลุ่มเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส ณ นิคมเศรษฐกิจพอเพียงในเขตปฏิรูปที่ดินตำบลละหารจังหวัดระยองว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายในการส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์เพื่อพัฒนาด้านการผลิตผลผลิตทางการเกษตรให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งผู้บริโภคได้ตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยด้านอาหารกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมการผลิตตามแนวทางเกษตรอินทรีย์นั้นเป็นทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรในการผลิตสินค้าเกษตรด้วยหลักธรรมชาติหลีกเลี่ยงการใช้ปัจจัยการผลิตจากการสังเคราะห์ไม่ใช้สารเคมีปุ๋ยเคมีฮอร์โมนสังเคราะห์ไม่ใช้พืชที่มีการดัดแปลงพันธุกรรมหรือ จี เอ็ม โอ มีการจัดการผลผลิตแปรรูปเพื่อรักษาสภาพและคุณภาพเกษตรอินทรีย์ในทุกขั้นตอนซึ่งในปัจจุบันตลาดมีความต้องการสินค้าเกษตรอินทรีย์มากขึ้นสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดระยองได้จัดที่ดินให้แก่เกษตรกรเข้าอยู่อาศัยและทำประโยชน์แบ่งเป็นสามโครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการศูนย์ต่อสู้เอาชนะความยากจนจังหวัดระยองได้จัดที่ดินให้แก่เกษตรกรผู้ขึ้นทะเบียนความยากจน สตจ.อำเภอปลวกแดงจัดที่ดินเป็นที่อยู่อาศัยเนื้อที่หนึ่งไร่และที่ดินทำกินเนื้อที่สามไร่จำนวนสี่สิบสี่รายแปดสิบหกแปลงเป็นเนื้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบไร่ สอง โครงการบ่มเพาะเกษตรกรอนาคตในเขตปฏิรูปที่ดินได้จัดที่ดินเป็นที่อยู่อาศัยเนื้อที่หนึ่งไร่และที่ดินทำกินเนื้อที่สามไร่จำนวนห้าสิบรายหนึ่งร้อยแปลงเป็นเนื้อที่สองร้อยไร่ สาม โครงการสร้างและพัฒนาผู้นำเกษตรกรรุ่นใหม่ได้จัดที่ดินให้แก่ผู้ผ่านกระบวนการคัดกรองจัดที่ดินเป็นที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินเนื้อที่สามไร่จำนวนแปดสิบเอ็ดรายเป็นเนื้อที่สองร้อยสี่สิบสามไร่และยังได้ตรวจบ่อน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรและพื้นที่ในบริเวณที่จะทำการขุดลอกอ่างเก็บน้ำคลองใหญ่จำนวนสองล้านลูกบาศก์เมตรด้วยทางนี้ได้มอบปัจจัยการผลิตให้กับเกษตรกรสามรายการได้แก่เมล็ดพันธุ์ผักจากสปก.จำนวนสามร้อยห้าสิบซองผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีชีวภาพจากกรมพัฒนาที่ดินจำนวนสองร้อยชุดและพันธุ์ปลาน้ำจืดจากประมงจำนวนยี่สิบถุง